ทุกคนรู้ไหมครับว่าคนพิการเนี่ยเขาขับรถกันยังไงรถกระบะพวกอันเนี้ยเนี่ยยิ่งเป็นคลัตช์ด้วยนี่ลำบากเลยปกติจะเคยเห็นขับแต่ออโต้ใช่ไหมมาดูกันครับ นี่ครับผมเองเนี่ยพิการทางด้านการเคลื่อนไหวไม่สามารถใช้ขาได้นี่อันนี้บอกไปตามตรงเลยแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยทุกคนเห็นตัวนี้ไหม
อืม
เวลาเราจะเข้าเกียร์อันนี้เป็นคลัตช์สมมตินี่เป็นคลัตช์กำปุ๊บแล้วก็โยกเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับสมมติว่าเราเร่งเราก็เร่งตัวนี้เลย
โอ้
นี่งงไหม
อ่าครับ
เจมมาดูข้างนี้สมมุติว่าผมเร่งนะครับทุกคนจะเห็นว่า เห็นไหม
อ่า
ทุกระบบจบที่เสริมชัยจบที่มือหมดนะครับ
ที่มือเลย ครับ
สมมติว่าผมจะเบรกผมดูปุ่มเบรกนะครับ
ครับ
เห็นไหม
อ๋อ
เวลากด
ก็เบรกไปเลย
ใช่เวลาเรากดเบรกมันก็จะเบรกเห็นไหม
อ่าครับ
นี่อย่างนี้
ครับ
จริงๆแล้วไม่งั้นผมก็ต้องมานั่งทำกันเองบังเอิญว่าผมมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาทำทุกอย่างเลยนะเกี่ยวกับรถเนี่ยเขาชื่อว่าเสริมชัย Facebook เสริมชัยไปดูเลยตอนนี้มีขายอะไรเยอะแยะมากมายเลยมีรู้สึกว่ามีไอ้ปุ่มดับเครื่องมาอีกแล้วเว้ยเจม
อ่าครับ
ไม่ขยันจริงๆก็มันประมาณนี้เอางี้ที่ฝ่าพูดอะไม่เข้าใจเราไปขับให้ดูเลยไหม
อ่า
ว่ามันขับยังไงมาเดี๋ยวขาข้างนี้มันใช้ได้ข้างหนึ่งผมจะใช้ขาเหยียบคลัตช์ละกัน
อ่าครับครับ
นะเจมนะเวลาขับนะแล้วลองดูว่าเวลาขับมันเหมือนปกติไหม
อืมใช่พี่
ไปลองกัน
อ่าโอเคครับ
มันขับยังไงวะเนี่ย
<laughs>
มา
โอเค ครับ
นี่กดเบรกมือ อย่างนี้นะ
ครับ
สมมุติว่าเราจะลองเล่นก่อนดิ ใช่ไปลองนะ พร้อม เห็นไหมดูข้างหน้าปกติ
อ่า โอเคพี่
อันนี้เบรกนะ
ครับ
feel ก็เหมือนคนทั่วไปเลย
อ่าใช่ครับ
เวลาขับรถใช่ไหม
ใช่พี่
มันก็ไม่ได้ดูแบบแย่อะไรขนาดนั้น
<laughs> ใช่ครับ
เวลาขับรถก็ปกติแต่เวลาที่ผมไปทำใบขับขี่อ่ะ
ครับ
ผมขับเกียร์ออโต้อ่ะผมขับแบบปกติเลยนะ
ครับ
แต่เวลาที่เราเหยียบคันเร่งอ่ะจะเห็นว่าขาข้างขวาผมใช้งานไม่ได้ผมจะใช้ขาข้างซ้ายเนี่ยเหยียบคันเร่งเหมือนว่าเราไฟขาเหมือนว่าเราไฟขาเอาลองใหม่นะ
ครับ อ๋อ ครับ
เกียร์สอง ไม่ได้ซับเลยรถไม่ได้นุ่มเลย
ไม่รู้
เวลาใต้เบรกใช่ไหม
ใช่ มีเบรกก็อย่างนี้เลย
บึ๊บบึ๊บเลยอะ
ใช่
นะ
โยกไปเลย
โคตรนุ่มอะ
ใช่
กลับบ้านนะ
ครับ ทุกอย่างจบที่มือเลย
ง่ายเลยอะ
ง่ายเลย ผมลองมาขับแบบของพี่เดี๋ยวโหง่ายเลย
ง่ายเลยอะ
รู้เรื่องเลยพี่
ถอยหลังถอยหลังก็ปกติ
อ่าใช่ครับ
โอ้โหเลื้อยอะ
โอ้ย
เจมเป็นไงเหมือนปกติขับไหม
อ่าใช่เลยพี่
ก็หลักการประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากมาย
อืมครับ
ขับง่ายๆเลยแตะเบรกคันเร่งอะไรพวกนี้ก็ปกติถ้าเกิดว่าขาผมใช้ไม่ได้หรือว่าใช้ไม่ได้เลยเนี่ยทั้งหมดผมก็จะทำคลัตช์ที่มือแบบนี้
อ่า
เปิดกำงี้แล้วก็เข้าเกียร์ปึ๊ก นะ
แล้วก็ปล่อยที่มือนะพี่
ง่ายเลย
อ่าครับ
ก็ประมาณนี้แหละหลักการถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะดันเบรกดึงเร่ง
อืม อ๋อแค่นั้นใช่ไหมพี่
มันจะไม่ยุ่งกับเกียร์เลยนะมันจะมีมือโยกนี้มาอีกตัวเป็นของเกียร์ออโต้จะเป็นดันเบรกดึงเร่งดันเบรกดึงเร่งแค่นี้เลย
อ่าครับ อ๋อ
สองตัวแค่นั้นเลยรู้สึกว่ามีหลายๆบริษัทที่ทำถ้าของต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำกันนะตัวหลายหมื่นเลยนะ
อ๋อ
3-4 หมื่นเลยแค่ตัวเร่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
แค่เนี้ยพี่
45,000
โอ้โหปกติเลยพี่
ไม่มีอะไร ฟรีอันนี้ฟรี
อ๋อพี่
พี่นุชเสริมชัยทำให้
อืมสุดยอดเลย
บอกว่าพี่ผมอยากจะใช้รถแล้วรถผมไม่มีแล้วอ่ะผมไปเก็บรถไปเอารถเพื่อนมาใช้เนี่ยแล้วผมขับไม่ได้ทำไงดี
อืมครับ
ไม่งั้นเราก็ต้องนั่งเชื่อมนั่งแต่งใช่ไหม
<laughs> ใช่พี่
พี่นุว่ากูทำได้ไม่มีอะไรที่กูทำไม่ได้อ่ะพี่นุชเสริมชัยนะเดี๋ยวลงเครดิตให้หน่อยนี่คนนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ
เออโอเค อืมครับ
สองรอบเลยให้เครดิตสองรอบเลยแกทำฟรีอ่ะแล้วแกก็มาเชื่อมมีเนียมให้เนี่ยอะไรเงี้ยกลายออกมาเป็นประมาณนี้เลย
อืม ทีเดียวได้พี่นะง่ายเลย
ง่ายเลยทีนี้เหลือก็แค่ถ้าเกิดว่าแบบช่วยตัวเหลือตัวเองไม่ได้เลยเบาะแม่งก็จะเป็นลิฟต์
อ่าครับ
ของคนพิการที่เขาเนี่ยนะเบาะจะเป็นลิฟต์ลงไปที่เป็น
ครับ
มันจะเป็นวีลแชร์อย่างงี้ใช่ไหมเจมคนไม่ต้องลงจากวีลแชร์เลย
อ่า
แค่เอาวีลแชร์มาจอดข้างรถปุ๊บ
ได้เลย
ลิฟต์เนี่ยมันจะลงไปวางอยู่ที่พื้น
อ๋อ
วีลแชร์มันจะเข็นขึ้นมาบนแผ่นเหล็กเนี่ย
อ่าครับ
และลิฟต์มันก็จะยกวีลแชร์ขึ้นมาตั้งบนนี้เลย
เขาแนวแบบรถสไลด์โฟล์คลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยพี่
ยกรถสไลด์เลยแล้วเบาะตรงนี้จะไม่มี
อ๋อ
วีลแชร์ก็จะขึ้นมาตั้งตรงนี้แทน
อ๋อตั้งแทนครับเลยพี่
ใช่วีลแชร์เนี่ยจะขึ้นมาตั้งตรงนี้วีลแชร์จะขึ้นมาตั้งตรงเบาะนี้แทน
อ่าครับ อ่าครับ
แล้วก็ตัวเบาะนี้ไม่มีพอวีลแชร์ขึ้นมาตั้งปุ๊บลิฟต์เนี่ยมันก็จะยกขึ้นยกลงเวลาคนจะไปทำงานมันก็ลิฟต์เนี่ยมันก็จะลงมาวางที่พื้นแล้ววีลแชร์เนี่ยก็จะถอยหลังออกไปอย่างนี้เลยปึ๊บออกไปอย่างนี้เลย
อ๋อ เนี่ย อ่าครับ
แต่เวลาจะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาบนสไลด์อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าครับ
ปึ๊บพอเปิดประตูปึ้งสมมติเปิดประตูปึ้งสไลด์มันก็จะลงมาวางกับพื้นปึ๊บ
ฟืด
วีลแชร์เข็นไปตั้งปึ๊บ
อืมครับ
มันก็จะยกตัววีลแชร์ปึ๊บขึ้นมาตั้งบนนี้ปึ๊บ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ปิดประตูแล้วก็ใช้คันเร่งตรงมือทั้งหมดเลย
อ่าครับ
ง่ายเลยที่คนพิการส่วนใหญ่ที่เขาขับกันนะ
อ่า
เขาจะไม่ใช้เกียร์กระปุก
ขาอ่าใช่
ไม่ใช้คลัตช์ใช้เกียร์กระปุกเขาจะใช้เกียร์ออโต้ก็คือแค่เร่งตรงนั้นจบเลย
อ๋อ ง่ายกว่าพี่นะ
โอ้โหทั้งคนพิการเกือบทั้งประเทศอะ
อืม
ที่มีรถอะขับแบบนี้หมดเลยอันนี้จริงๆเลยเพื่อนผมก็ขับแบบนี้
เรียก อืมครับ
แล้วก็ทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ว่าจะไปไหนก็ไม่ต้องรอใคร
อ่าครับ
ทำได้เหมือนกันคือใช้ชีวิตตามปกติไปทำงานไปอะไรเงี้ยไปได้เลยรถเมล์บางทีมันขึ้นลำบากไง
อ่าใช่ครับ
ประมาณนี้เลยครับ
เรียกว่าออโต้นี่แบบ99%แล้วมีเรา1%ไหม
ใช่
<laughs> ที่คัดได้ไหม
อันนี้ก็สมบูรณ์เลย
อืมใช่พี่
อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้แบบชั่วคราวส่วนนู้นทั้งคืนไง
อ๋อทั้งคืน
อะไรของกูเนี่ยมุกอะไรเนี่ยประทัดเสียประมาณนี้แค่มาเล่าให้ฟังว่ามันยังมีรถที่ผู้พิการขับได้อีกว่าเห็นหลายๆคนคงจะสงสัยเวลามามองรถมันนั่งวีลแชร์มาแล้วมันขับรถยังไงวะ
อ่าใช่
แบบว่ามีคนมามองเงี้ยก็เลยงั้นไหนๆก็นั่นแล้วก็อาจจะมีคนอยากรู้ก็เลย
อืมครับ
ส่วนใครที่ไม่อยากรู้ก็ปัดทิ้งไปได้เลย
<laughs> ทิ้งไปเลย
<laughs> ส่วนใครที่ดูแล้วแบบพอจะเป็นภูมิคุ้มกันได้ก็ดูนะครับส่วนผมนี่ขาอย่างเงี้ยไม่รู้สึกหรอกนะเอาอะไรมาจิ้มก็ไม่รู้สึก
อ่า อ๋อ
เส้นประสาทมันถูกกระดูกกดไปแล้ว
อืมครับ
ประมาณนี้เลยนี่รถซิ่งเรา
รถซิ่ง
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ต้องใช้อย่างนี้
<laughs> เฟี้ยวเลยอันนี้
เฟี้ยวเลยไปก่อนครับ
<laughs> โอเคครับ